สวัสดีครับ ทุกๆคน ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิสิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อสาเหตุที่แท้จริงของถุงใต้ตาจากมุมมองการแพทย์แผนไทย คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ่อยๆไหมครับ ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดใส พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ แต่ทันทีที่ยืนอยู่หน้ากระจก คุณก็รู้สึกใจหาย แล้วก็ถอนหายใจออกมา ทำไมดวงตาในกระจกคู่นั้น ถึงดูเหมือนกำลังแบกภาระหนักๆสองอย่างไว้ เพื่อให้มันเรียบเนียนขึ้น คุณอาจจะลองมาแล้วสารพัดวิธี ฟังคำแนะนำของพนักงานขาย และใช้เงินไปมากมาย ซื้ออายครีมและมาสกใต้ตาราคาแพง ที่โฆษณาว่ามีสรรพคุณมหัศจรรย์ ทาแล้วทาอีก คุณทาครีมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่รอยคล้ำใต้ตาสองข้างนั้น ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ทำให้คุณดูแก่และเหนื่อยล้า ราวกับว่าคุณไม่เคยได้นอนหลับเต็มอิ่มเลย คุณอาจจะสงสัยว่าเมื่อคืนคุณนอนไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าคุณแก่จริงๆแล้ว คอลลาเจนของคุณกำลังจะหมดไป และผิวของคุณก็หย่อนคล้อยลง คุณอาจจะกำลังคิดที่จะเก็บเงิน เพื่อไปทำศัลยกรรมความงาม เพื่อดูว่าจะสามารถกำจัดมันได้อย่างถาวรหรือไม่ แต่ถ้าผม ในฐานะแพทย์แผนไทยที่มีประสบการณ์ทางคลินิกมากกว่า ยี่สิบ ปี จะบอกอะไรคุณบางอย่าง ความจริงก็คือ รอยคล้ำบนใบหน้าของคุณเหล่านี้ อาจเกี่ยวข้องกับความชราของผิวเพียงบางส่วนเท่านั้น หรืออาจจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้ ความพยายามทั้งหมดของคุณบนเปลือกตา อาจเป็นเพียงการรักษาตามอาการ ไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุของปัญหา สาเหตุที่แท้จริงนั้น มาจากอวัยวะภายในที่สำคัญมากสองอย่าง คือ ม้ามและไตของคุณ การทำงานของพวกมันกำลังถดถอยลงอย่างเงียบๆ และกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาที่คุณ การทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวบนเปลือกตานับไม่ถ้วน เป็นเพียงการรักษาที่ผิวเผินเท่านั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงต้นตอของปัญหา และสอนวิธีที่คุ้มค่า เพื่อกำจัดถุงใต้ตาจากภายในสู่ภายนอก ในคัมภีร์การแพทย์แผนไทยโบราณ มีคำกล่าวที่สำคัญมากประโยคหนึ่งว่า สิ่งใดที่อยู่ภายใน ย่อมแสดงออกมาภายนอกเสมอ ซึ่งหมายความว่าความแข็งแรงหรืออ่อนแอของพลังงาน และเลือดในอวัยวะภายในของเรา จะสะท้อนออกมาบนผิวของร่างกาย โดยเฉพาะใบหน้าและบริเวณรอบดวงตาของเรา ดวงตาเป็นกระจก ที่สะท้อนสุขภาพของอวัยวะภายในทั้งห้า ในทางการแพทย์แผนไทยมีทฤษฎีที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งแบ่งดวงตาออกเป็นส่วนต่างๆ โดยแต่ละส่วนจะสอดคล้องกับอวัยวะภายในอย่างใดอย่างหนึ่ง เปลือกตาบนและล่าง ซึ่งเป็นที่ที่ถุงใต้ตาปรากฏขึ้น จะสอดคล้องกับธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับม้ามและกระเพาะอาหาร ดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวไทยได้บอกเรามานานแล้วว่า ปัญหาของเปลือกตาและถุงใต้ตา ควรย้อนกลับไปหาม้าม ปัญหาผิวที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ในการเผาผลาญของเหลวในร่างกาย และอวัยวะหลักสองส่วนที่ควบคุมระบบของเหลวนี้ก็คือม้ามและไต ก่อนอื่น เรามาพูดถึงประเภทแรกกันก่อน ซึ่งเป็นประเภทของถุงใต้ตาที่พบได้บ่อยที่สุดในทางคลินิก รากเหง้าของมันอยู่ที่ม้าม และกระเพาะอาหารของเรา การแพทย์แผนไทยมักกล่าวว่า ม้ามทำหน้าที่ควบคุมการย่อยและลำเลียง คุณสามารถนึกถึงการย่อยและลำเลียงนี้ว่าเป็นเหมือนระบบชลประทานที่มีประสิทธิภาพและแม่นยำสูง หรือศูนย์โลจิสติกในร่างกายของเรา ระบบนี้มีหน้าที่หลักสองประการ ประการแรกคือการย่อยและลำเลียงอาหารและน้ำ กล่าวคือ อาหารที่คุณกินในสามมื้อ จะถูกย่อยและดูดซึมโดยม้าม และกระเพาะอาหาร แล้วเปลี่ยนเป็นสารอาหารที่เราสามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งก็คือสิ่งที่เรามักเรียกว่าพลังงานและเลือด เพื่อไปหล่อเลี้ยงทั่วทั้งร่างกาย ประการที่สองคือการลำเลียงและขับเคลื่อนความชื้น ประเด็นนี้สำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจเรื่องถุงใต้ตา น้ำที่เราดื่มเข้าไปในร่างกาย อาศัยการทำงานของม้ามและกระเพาะอาหาร เหมือนกับระบบขนส่งด่วนที่แม่นยำ เพื่อกระจายของเหลวเหล่านี้ไปยังอวัยวะต่างๆ ในร่างกายที่ต้องการความชุ่มชื้น เช่นเดียวกับของเสียที่ร่างกายเผาผลาญหลังการใช้งาน ม้ามและกระเพาะอาหารก็จะรวบรวมมัน ส่งไปยังไต และสุดท้ายก็ขับออกทางกระเพาะปัสสาวะอย่างราบรื่น หากม้ามของคุณแข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การลำเลียงและขับถ่ายของเหลว ก็จะราบรื่นและมีประสิทธิภาพมาก ร่างกายของคุณก็เปรียบเสมือนเครือข่ายทางน้ำที่เชื่อมต่อกันอย่างดี มีการไหลของน้ำที่ราบรื่น และไม่มีน้ำส่วนเกินตกค้างในที่ที่ไม่ควรอยู่ ในทางกลับกัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าม้ามของคุณอ่อนแอ และการทำงานลดลง ความสามารถในการลำเลียงและขับเคลื่อนน้ำและความชื้นจะลดลงทันที ม้ามก็เปรียบเสมือนคนงานที่เหนื่อยล้า ไม่มีแรงพอที่จะเผาผลาญความชื้นที่ร่างกายกำจัดออกไปไม่ได้ ในทางการแพทย์แผนไทย สิ่งนี้เรียกว่าความชื้นที่ก่อโรค หากสารเหล่านี้ไม่ถูกกำจัดออกไปทั้งหมด ความชื้นส่วนเกินจะกลายเป็นตัวปัญหา ไหลเวียนและสะสมอยู่ทั่วร่างกายของเรา ในทางการแพทย์แผนไทย ความชื้นนี้มีลักษณะที่น่ารำคาญมาก คือมีธรรมชาติที่หนัก ขุ่น และเหนียวหนืด และชอบไหลลงสู่ที่ต่ำ ลองคิดดูสิครับ มนุษย์เรายืนตัวตรง ส่วนไหนของใบหน้าเราที่อยู่ต่ำที่สุด เป็นแอ่งที่สุด และมีเนื้อเยื่อผิวหนังที่หลวมที่สุด ใช่แล้วครับ คือบริเวณใต้เปลือกตาของเรา นอกจากนี้ อย่างที่เราเพิ่งกล่าวไป เปลือกตานั้นสอดคล้องกับม้าม หากม้ามอ่อนแอ บริเวณที่สอดคล้องกันนี้ก็ย่อมไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ ดังนั้น ความชื้นที่ม้ามและกระเพาะอาหารไม่สามารถกำจัดออกไปได้ จึงมักจะไปสะสมอยู่ที่นั่นได้ง่ายที่สุด ผมจะเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ถุงใต้ตาของเราก็เหมือนกับฟองน้ำที่แขวนอยู่ข้างอ่างล้างจานในครัว เมื่อฟองน้ำเปียก น้ำจะซึมลงด้านล่างตามแรงโน้มถ่วง และสะสมอยู่ที่ขอบด้านล่างในที่สุด ผิวหนังใต้ตาของเรา เป็นหนึ่งในเนื้อเยื่อที่บางและอ่อนนุ่มที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่เหมือนขอบด้านล่างของฟองน้ำนั้น เมื่อความชื้น ส่วนเกินสะสมอยู่ที่นี่ ในที่สุดมันก็จะยืดผิวหนังบางๆชั้นนี้ออก ก่อตัวเป็นถุงที่เต็มไปด้วยน้ำ ซึ่งก็คือถุงใต้ตาแบบบวมน้ำที่พบบ่อยที่สุด หากคุณมีถุงใต้ตาประเภทนี้ ลองนึกย้อนกลับไปดูสิครับ มันจะเห็นได้ชัดและบวมเป็นพิเศษ ตอนที่คุณเพิ่งตื่นนอนในตอนเช้าใช่ไหมครับ เพราะคุณนอนราบมาทั้งคืน การไหลเวียนของเลือดจะช้าลง การกระจายของเหลวจะสม่ำเสมอมากขึ้น และความชื้นก็จะสะสมบนใบหน้าได้ง่ายขึ้น พอถึงช่วงบ่าย การลุกขึ้นและเคลื่อนไหวร่างกาย จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น และลดความชื้นลง ซึ่งจะช่วยให้ถุงใต้ตาดูยุบลงเล็กน้อย คุณสามารถทำการทดสอบง่ายๆ โดยใช้นิ้วกดเบาๆที่ถุงใต้ตา หากรู้สึกว่ามันนุ่มและเด้ง และรอยกดทิ้งรอยบุ๋มเล็กน้อยที่ต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะคืนตัว ก็มีความเป็นไปได้สูงว่า ถุงใต้ตาของคุณเกิดจากม้ามพร่องและความชื้นส่วนเกิน หากคุณมีถุงใต้ตาประเภทนี้ อย่าเพิ่งสนใจแค่ถุงใต้ตา ให้สังเกตเบาะแสอื่นๆในร่างกายของคุณเหมือนนักสืบ คุณรู้สึกตัวหนักๆบ่อยไหม โดยเฉพาะตอนตื่นนอนตอนเช้า เหมือนกับว่ามีผ้าเปียกๆห่อตัวอยู่ คุณรู้สึกเสื่องซึมและไม่มีเรี่ยวแรงตลอดทั้งวันหรือเปล่า คุณพบว่าอุจจาระของคุณเหลวหลังจากเข้าห้องน้ำหรือไม่ ลักษณะที่เหนียวทำให้ติดโถส้วมได้ง่าย ต้องกดน้ำหลายครั้งถึงจะสะอาด ในทางการแพทย์แผนไทย สิ่งนี้ถือเป็นสัญญาณของความชื้นส่วนเกินในร่างกาย ก่อนแปรงฟันในตอนเช้า ลองส่องกระจกและแลบลิ้นออกมาดู คุณสังเกตไหมว่าลิ้นของคุณค่อนข้างบวมและเต็มปาก และมีรอยฟันเป็นวงๆที่ขอบลิ้นทั้งสองข้างหรือไม่ เราเรียกสิ่งนี้ว่าลิ้นมีรอยฟัน ฝ้าบนลิ้นของคุณดูหนาและเป็นสีขาว และรู้สึกชื้น ลื่น และมันเยิ้มหรือไม่ หากคุณมีอาการเหล่านี้ เบาะแสทั้งหมดก็จะเชื่อมโยงกัน ชี้ไปที่สาเหตุเดียว คือการทำงานของม้าม และกระเพาะอาหารของคุณอ่อนแอ และร่างกายของคุณมีความชื้นมากเกินไป ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ โดยเฉพาะในประเทศไทย สภาพอากาศแบบร้อนชื้นของเราเป็นปัจจัยสำคัญ นอกจากนี้ หลายคนยังมีพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี ชอบดื่มเครื่องดื่มเย็นจัด และชานมไข่มุกจากร้านสะดวกซื้อ อาหารเย็นๆเหล่านี้เปรียบเสมือนน้ำเย็นถังใหญ่ ที่ดับไฟหยางของม้ามและกระเพาะอาหารโดยตรง แต่ก็ยังมี ถุงใต้ตาอีกประเภทหนึ่ง ที่ดื้อกว่าและมีสีคล้ำกว่า ที่เกิดจากม้ามพร่อง มันห้อยคล้ำอยู่ใต้ตาเหมือนหนอนไหม สีดำสองตัว และไม่ว่าคุณจะพักผ่อนมากแค่ไหน หรือนอนหลับมากแค่ไหน มันก็ไม่ขยับไปไหน สำหรับถุงใต้ตาประเภทนี้ เราไม่สามารถพิจารณาแค่ปัญหาม้ามได้ เราต้องมองให้ลึกลงไปอีกระดับ เราต้องพิจารณาถึงไตของเรา ในทางการแพทย์แผนไทย ไตควบคุมน้ำ เป็นประตูหลักสำหรับการเผาผลาญของเหลวในร่างกายของเรา ถ้าม้ามคือคนงานที่รับผิดชอบการลำเลียงน้ำและความชื้น ไตก็คือหัวรถจักรที่ให้พลังงานสำหรับการขนส่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหยางของไต ซึ่งเปรียบเสมือนไฟในร่างกายของเรา เรียกว่า ไฟแห่งประตูชีวิต ไฟนี้ให้ความอบอุ่นแก่วัยวะภายในทั้งหมดของเรา แน่นอนว่า ในสุสดีธาตุทั้งห้าของการแพทย์แผนไทย ไฟก่อเกิดดิน ดิน ในบริพนี้หมายถึงม้ามและกระเพาะอาหารของเรา ม้ามและกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นดินต้องการความอบอุ่นจากไฟของไตเพื่อให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง หากหยางของไตพร่อง ไฟที่สำคัญนี้จะไม่แรงพอ และดินของม้ามจะกลายเป็นดินที่เย็นและชื้น เหมือนกับผืนดินที่เย็นและชื้นชา ที่ไม่มีอะไรสามารถเจริญอกงามได้ ในสถานการณ์นี้ ความสามารถในการย่อยอาหารของม้ามและกระเพาะอาหารจะแย่ลง นำไปสู่การกักเก็บน้ำ สถานการณ์จะรุนแรงขึ้น ในทางการแพทย์แผนไทย สีทั้งห้าสอดคล้องกับอวัยวะภายในทั้งห้า และสีตามธรรมชาติของไตคือสีดำ ดังนั้นเมื่อไตพร่องและมีการกักเก็บน้ำมากเกินไป น้ำนี้คือน้ำเย็น และสีของถุงใต้ตาก็มักจะปรากฏเป็นสีดำคล้ำและหมอง นี่คืออาการบวมน้ำชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากภาวะหยางพร่องและการคั่งของน้ำ ดังนั้นมันจึงมักจะบวม แต่มีสีดำ ถุงใต้ตาประเภทนี้ที่เกิดจากภาวะหยางของไตพร่อง หากคุณถามคนที่มีถุงใต้ตาประเภทนี้ พวกเขามักจะบอกคุณว่า พวกเขาขี้หนาวมาก ซึ่งเป็นภาวะที่รู้จักกันในทางการแพทย์แผนไทยว่า กลัวความเย็น โดยเฉพาะบริเวณหลังส่วนล่างและหัวเข่า ซึ่งมักจะปวดและเย็น นี่เป็นเพราะหลังส่วนล่าง ถือเป็นที่อยู่ของไต และมือและเท้าของพวกเขาก็จะเย็นเหมือนน้ำแข็งอยู่เสมอ นอกจากนี้ พวกเขายังรู้สึกเสื่องซึม ง่วงนอนตลอดเวลาแต่นอนไม่หลับ และปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ตื่นขึ้นมาสอง สาม หรือแม้กระทั่งสี่ครั้ง นี่เป็นสัญญาณคลาสสิกของภาวะหยางพร่องและการคั่งของน้ำ ไฟของร่างกายไม่แรงพอ ที่จะระเหยของเหลวส่วนเกินออกไป ทำให้ของเหลวเย็นส่วนเกินล้นออกมา และแสดงออกบนใบหน้า เป็นถุงใต้ตาขนาดใหญ่ ดื้อและคล้ำ นานจุดนี้ผมอยากจะเพิ่มสถานการณ์ที่สามเข้าไป เพราะหลายคนในคลินิกของผมสับสนกับภาวะอื่นๆ บางคนอาจจะพูดว่า คุณหมอทำรักครับ ผมก็มีรอยคล้ำใต้ตาเหมือนกัน แต่ผมไม่กลัวความหนาวเลย จริงๆ แล้วผมขี้ร้อนมาก ถูกต้องแล้วครับ เราต้องแยกแยะอีกประเภทหนึ่งด้วย มันอาจจะไม่ใช่ถุงใต้ตา แต่เป็นรอยคล้ำใต้ตา หรือถุงใต้ตาที่ยุบและมีสีคล้ำ นี่คืออะไร นี่เป็นไปได้มากกว่า ไม่ใช่ภาวะหยางพร่อง แต่เป็นภาวะหยินพร่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหยินของไตพร่อง หยินของไตเป็นรากฐานของของเหลว และความชุ่มชื้นในร่างกาย หากหยินของไตไม่เพียงพอ ก็เหมือนกับว่าน้ำในร่างกายแห้งเหือด ทำให้เกิดความร้อนจากภาวะพร่อง คนที่มีภาวะนี้มักจะรู้สึกร้อนที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และหน้าอก เราเรียกมันว่าความร้อน ห้าสิบ พวกเขายังมีอาการปากแห้งคอแห้ง นอนไม่หลับ และเหงื่อออกตอนกลางคืน เมื่อหยินของไตพร่อง ความชุ่มชื้นจะไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงผิวหนังรอบๆและใต้ตา ซึ่งจะแห้ง เหี่ยว และยุบลง ความร้อนจากภาวะพร่องที่เกิดจากหยินพร่อง จะแผดเผาบริเวณนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป มันก็จะก่อตัวเป็นการสร้างเม็ดสี ทำให้ผิวดูคล้ำและแห้ง ดังนั้น แม้ว่าจะเป็นรอยคล้ำและถุงใต้ตาคล้ำประเภทเดียวกัน อันหนึ่งคือความคล้ำที่เกิดจากหยางพร่องและอาการบวมน้ำ และอีกอันคือความคล้ำที่เกิดจากหยินพร่องและไฟส่วนเกิน ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เอาล่ะครับ ตอนนี้ทุกคนคงจะเข้าใจแล้ว แม้ว่าถุงใต้ตาจะเป็นปัญหาเล็กน้อย แต่มันสะท้อนถึงความพร่องของการทำงานของม้ามและไตในร่างกายของเรา ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีประเภทที่แตกต่างกันหลายประเภท เช่น ภาวะม้ามพร่อง ภาวะหยางของไตพร่อง และภาวะหยินของไตพร่อง ตอนนี้เราพบสาเหตุแล้ว เราควรทำอย่างไรต่อไป นี่คือแง่มุมที่มีค่าที่สุดของการแพทย์แผนไทย เมื่อเราพบสาเหตุที่แท้จริง เราต้องรักษาที่ต้นเหตุ วันนี้ผมจะสอนวิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน เรารักษาทั้งอาการและต้นเหตุ ขั้นตอนแรก และเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการรักษาประเภทม้ามพร่องและความชื้น ถุงใต้ตาที่บวมหนักในตอนเช้า ขั้นตอนแรกคือการควบคุมอาหารของคุณ ม้ามและกระเพาะอาหารมีลักษณะสำคัญคือ ชอบความแห้งและไม่ชอบความชื้น พวกมันจะทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่แห้งและอบอุ่น และเกลียดสิ่งที่ชื้นและเย็น ดังนั้น อาหารดิบ เย็น และมีเย็นทั้งหมด จึงเป็นนักก้าอันดับหนึ่งของพลังงานหยางของม้าม และกระเพาะอาหาร คุณชอบดื่มเครื่องดื่มเย็นจัดและทานไอศกรีม หรือดื่มชานมไข่มุกทุกวัน และต้องเป็นแบบเย็นเจี๊ยบใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้อาจให้ความรู้สึกสดชื่นเมื่อคุณดื่ม แต่มันก็เหมือนกับถังน้ำเย็น ที่ราดลงบนไฟอุ่นๆของม้ามและกระเพาะอาหารของคุณโดยตรง เมื่อเวลาผ่านไป พลังงานหยางของม้ามจะถูกทำลาย ดังนั้น สิ่งแรกที่คุณต้องทำเพื่อเสริมสร้างม้าม คือการหลีกเลี่ยงอาหารดิบและเย็น ดื่มน้ำอุ่น ทานอาหารอุ่นๆ และทานผลไม้ให้น้อยลง โดยเฉพาะผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น เช่น แตงโม กล้วย และแก้วมังกร และควรกินอะไร คุณควรกินของที่สามารถเสริมสร้างม้าม บำรุงพลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่กระเพาะอาหารได้มากขึ้น ผมขอแนะนำตำรับอาหารบำบัดที่หาได้ง่ายและเป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทย คือลูกเดือย ลูกเดือยเป็นวัตถุดิบที่ดีมาก ในการขจัดความชื้นและเสริมสร้างม้าม คุณสามารถต้มน้ำลูกเดือยดื่มได้ อีกหนึ่งวัตถุดิบที่ง่ายมากคือขิง ทุกเช้า คุณสามารถหั่นขิงสามแว่น และพุทราจีนสองสามลูก ชงด้วยน้ำเดือด และดื่มชาขิงพุทราจีนหนึ่งถ้วย ขิงให้ความอบอุ่นแก่ม้าม และกระเพาะอาหาร และพุทราจีนบำรุงพลังงานและเลือด ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่มีภาวะม้ามและกระเพาะอาหารพร่องและเย็น นอกจากของกินเหล่านี้แล้ว เรามียาบำรุงม้ามและขจัดความชื้นตามธรรมชาติอื่นๆอีกไหม แน่นอนครับ ผมจะสอนจุดฝังเข็มที่สำคัญมาก สาม จุดให้คุณ จุดแรกเรียกว่าจูซานหลี่ เอส ที สามสิบหก นั่งลงโดยงอเข่า เก้าสิบ องศา คุณจะพบรอยบุ๋มที่ด้านนอกส่วนล่างของหัวเข่า เรียกว่าตาเข่าด้านนอก วัดลงมาจากรอยบุ๋มนี้ประมาณ สี่ นิ้วมือ ข้างกระดูกหน้าแข้งของคุณ หากคุณกดลงไป คุณจะรู้สึกปวดหน่วงๆ นั่นคือจุดจูซานหลี่ นวดทั้งสองข้างวันละ สามถึงห้า นาที เพื่อเสริมสร้างม้ามและกระเพาะอาหาร และควบคุมพลังงานและเลือด จุดที่สองเรียกว่าเฟิงหลง เอส ที สี่สิบ นี่คือจุดหลักในการสลายเสมหะ และขจัดความชื้นในร่างกายของเรา ที่ด้านนอกของขาส่วนล่าง ลงมาจากจุดจูซานหลี่เล็กน้อย อยู่เหนือปลายตาตุ่มด้านนอกประมาณ แปด นิ้ว และห่างจากขอบหน้าของกระดูกหน้าแข้งไปทางด้านข้างสองนิ้วมือ การกระตุ้นจุดนี้เป็นประจำ จะช่วยสร้างเส้นทางให้ร่างกายขับความชื้นออกไป ประการที่สาม ผมจะเพิ่มจุดอินหลิงฉวน เอส พี เก้า ซึ่งอยู่บริเวณรอยบุ๋มด้านล่างและด้านในของหัวเข่า ที่ด้านในของขาส่วนล่าง จุดนี้เป็นจุดสำคัญของเส้นลมปราณม้าม โดยเฉพาะสำหรับการขับปัสสาวะและขจัดความชื้น การกดจุดนี้จะทำให้รู้สึกปวดและหน่วงอย่างแรง จุดที่สองคือสำหรับภาวะหยางของไตพร่อง ถุงใต้ตาที่คล้ำ บวม และไวต่อความเย็น หากถุงใต้ตาของคุณคล้ำ และคุณไวต่อความเย็นมาก การเสริมสร้างม้ามเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องจุดไฟของไต ในทางการแพทย์แผนไทย สิ่งนี้เรียกว่าการให้ความอบอุ่นและบำรุงหยางของไต การรักษาภาวะหยางของไตพร่องเริ่มต้นด้วยอาหาร ทานอาหารที่ให้ความอบอุ่นและบำรุงหยางของไตให้มากขึ้น กฎของธรรมชาติน่าสนใจทีเดียวครับ อาหารสีดำส่วนใหญ่สามารถเข้าสู่เส้นลมปราณไตได้ เช่น ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ และงาดำ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนผสมบำรุงไตที่ยอดเยี่ยม อาหารตัวแทนอีกชนิดหนึ่งสำหรับการให้ความอบอุ่นและบำรุงหยางของไตคือเนื้อแพะ ในช่วงอากาศเย็น คุณสามารถตุ๋นซุปเนื้อแพะตังกุยและขิงได้ นี่เป็นสูตรจากนักปราชญ์ทางการแพทย์ ซึ่งสามารถทั้งให้ความอบอุ่นและบำรุงหยางของไต ขับไล่ความเย็นและบำรุงเลือดได้ นอกจากอาหารแล้ว ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการรักษาความอบอุ่นในวิถีชีวิตของคุณ ไตตั้งอยู่ที่เอว ดังนั้นการรักษาความอบอุ่นบริเวณเอวจึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่ออากาศหนาว คุณอาจจะใส่ผ้าคาดท้องหรือที่รัดเอวนอนก็ได้ เมื่อคุณมีเวลาว่าง คุณสามารถใช้ฝ่ามือถูหลังส่วนล่างของคุณ ซึ่งเป็นบริเวณของจุดเซินสู่ จนรู้สึกอุ่น อีกวิธีที่ยอดเยี่ยมในการบำรุงพลังงานไต คือการแช่เท้าในน้ำร้อนทุกคืน มีจุดสำคัญมากจุดหนึ่ง บนฝ่าเท้าของคุณชื่อว่าหย่งเชเวียน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นลมปราณไต แช่เท้าในน้ำร้อน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าน้ำท่วมข้อเท้าของคุณ จนกว่าคุณจะเหงื่อออกเล็กน้อย สิ่งนี้จะช่วยให้ความอบอุ่น และเปิดเส้นลมปราณไต ดึงความร้อนส่วนเกินจากร่างกายส่วนบนกลับสู่ช่องท้องส่วนล่าง ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่าการนำไฟกลับสู่แหล่งกำเนิด คุณยังสามารถนวดจุด กวานหยวน และชี่ไห่บนหน้าท้องของคุณได้ เหล่านี้เป็นจุดสำคัญในการให้ความอบอุ่น และบำรุงพลังงานชีวิตและหยางของไต จุดที่สามคือสำหรับภาวะหยินของไตพร่อง รอยคล้ำใต้ตาที่แห้ง ยุบ และร้อน หากคุณมีภาวะประเภทนี้ อาหารที่ให้ความอบอุ่นและขจัดความชื้นร้อนที่กล่าวมาข้างต้น เช่น เนื้อแพะและขิง คุณควรกินให้น้อยลง มิฉะนั้นจะทำให้ปัญหารุนแรงขึ้น จุดเน้นของคุณควรอยู่ที่การบำรุงหยินและลดความร้อนภายใน ทานอาหารที่ให้ความชุ่มชื้นมากขึ้น เช่นเก๋ากี้ ลูกหม่อน งาดำ และมันเทศ คุณยังสามารถแช่โสมอเมริกันหรือรากสามสิบในน้ำดื่ม ซึ่งสามารถบำรุงพลังงานและบำรุงหยินได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวิถีชีวิตของคุณคืออย่าอดนอน เวลา ยี่สิบสาม เน ถึง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เน เป็นเวลาของเส้นลมปราณถุงน้ำดี และ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เน ถึง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เนอเป็นเวลาของเส้นลมปราณตับ ตับและไตมีต้นกำเนิดเดียวกัน และการนอนดึกจะทำลายหยินและเลือดมากที่สุด ไม่ว่าคุณจะนอนหลับตอนกลางวันมากแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถชดเชยการนอนหลับในตอนกลางคืนได้ ในส่วนของจุดฝังเข็ม คุณสามารถกดจุดไท่สี่ ซึ่งอยู่ด้านในของข้อเท้า ในรอยบุ๋มระหว่างปลายตาตุ่มด้านในและเอ็นร้อยหวาย นี่คือจุดดั้งเดิมของเส้นลมปราณไต และเป็นจุดสำคัญในการบำรุงหยินของไต นอกจากนี้ยังมีจุดซานอินเจียว เหนือปลายตาตุ่มด้านใน สาม นิ้ว ซึ่งเป็นจุดบรรจบของเส้นลมปราณหยินทั้ง สาม ของตับ ม้าม และไต สิ่งนี้มีประโยชน์มากในการบำรุงหยิน และส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด เอาล่ะครับเพื่อนๆ ในตอนท้ายของวิดีโอ เรามาทบทวนประเด็นความรู้ที่สำคัญที่สุดของวันนี้กันอย่างรวดเร็ว กรุณาจำไว้ให้ดีนะครับ ประการแรก สาเหตุที่แท้จริงของถุงใต้ตาไม่ได้อยู่ที่ผิวหนัง แต่อยู่ที่อวัยวะภายใน โปรดละทิ้งความคิดเก่าๆที่ว่าถุงใต้ตาเท่ากับความชราของผิวหนัง ในความเป็นจริง มันเป็นสัญญาณของการทำงานที่ผิดปกติของม้าม กระเพาะอาหาร และไตในร่างกายของเรา ประการที่สอง เรียนรู้ที่จะแยกแยะถุงใต้ตาสามประเภทที่แตกต่างกัน ประเภทม้ามพร่องและความชื้น บวม สีซีด แย่ลงในตอนเช้า ร่วมกับความเหนื่อยล้า อุจจาระเหนียว ลิ้นบวมมีรอยฟัน ประเภทหยางของไตพร่อง บวม สีคล้ำ ร่วมกับอาการกลัวความเย็น ปวดเมื่อยเอวและเข่า ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ประเภทหยินของไตพร่อง ถุงใต้ตาหรือรอยคล้ำใต้ตาที่ยุบ แห้ง และหมองคล้ำ ร่วมกับความร้อน ห้าสิบ ร้อนที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และหน้าอก ปากแห้งลิ้นแห้ง นอนไม่หลับ และเหงื่อออกตอนกลางคืน ประการที่สาม คือการฝึกฝน สาม วิธีปรับปรุงพื้นฐาน การเสริมสร้างม้าม และขจัดความชื้น เป็นกุญแจสำคัญ หลีกเลี่ยงอาหารดิบและเย็น และทานลูกเดือย ชาขิง และพุทราจีนให้มากขึ้น นวดจุดจูสารหลี่ เฟิงหลง และอินหลิงฉวนเป็นประจำ เพื่อให้ความอบอุ่นและบำรุงหยางของไต รักษาความอบอุ่นและทานอาหารสีดำ และเนื้อแพะให้มากขึ้น ยืนหยัดในการถูหลังส่วนล่าง จุดเซินสู่ และแช่เท้าในน้ำร้อนที่จุดหยงเฉวียน นวดจุดกวานหยวน และชี่ไห่เป็นประจำ เพื่อบำรุงหยินของไต หลีกเลี่ยงการนอนดึก และทานเก๋ากี้ ลูกหม่อน และงาดำให้มากขึ้น นวดจุดไทซีและซานอินเจียวเป็นประจำ อดทนในการปรับสมดุลร่างกายของคุณ ไม่มีทางลัด ถุงใต้ตาและรอยคล้ำเหล่านี้ มักเป็นผลมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพมานานหลายปี หรือหลายสิบปี โปรดให้เวลาตัวเองอย่างน้อย สามถึงหก เดือน เพื่อใช้วิธีที่ถูกต้องในการปรับปรุง ฟื้นฟูสุขภาพของคุณจากภายใน เชื่อว่าความงามที่แท้จริงเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก เมื่ออวัยวะภายในของคุณทำงานอย่างสอดคล้องกัน พลังงานและเลือดของคุณสมบูรณ์ และเส้นลมปราณของคุณไม่มีสิ่งกีดขวาง ผิวพรรณของคุณก็จะเปล่งปลั่งอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ และผิวของคุณก็จะกระชับอย่างเป็นธรรมชาติ ถุงใต้ตาและรอยตำหนิเหล่านั้น ก็จะไม่มีที่ให้อยู่โดยธรรมชาติ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เริ่มตั้งแต่วันนี้เรามาดูแลม้ามและกระเพาะอาหารของเราให้ดี บำรุงพลังงานไตของเรา และทวงคืนการควบคุมสุขภาพของเรากลับคืนมา เริ่มต้นด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว โจ๊กอุ่นๆหนึ่งชาม และการนวดกดจุด หากคุณพบว่าการแบ่งปันในวันนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรัก ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิสิทธิ์ แพทย์แผนไทย แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ